So สวัสดีครับผมชื่อวาแล้ว,ว่าสิงที่พสมบูรณ์นะครับผมขอเรียกตัวเองว่าซันแล้วกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันๆนหนึ่งเนี่ยซ <'re> ันทำอะไรที่โรงเรียนบ้างนะครับ อน,นอกจากจะช่วยให้เรามีไหวพริบที่ดีขึ้นก็ยังทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นครือ like so ถ้าเราโกรธใช่ป่ะระบายกับบาสก็ได้คือเพื่อนทุกคนก็เข้าใจว่าเออมาเล่นนี้มันต้องมีเรื่องอะไร แล้วก็ถ้าเล่นวานร์อาดอาจจะเจอผมก็ได, <Do you S 1> เได้เล่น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 ได้สุดท้ายนี้อาให้เพือนช่วยหมดก็อยากให้เพื่อนช่วยหมดเป็น